ดีวะ
กระปู
สาวเจ็ดนาทีอุ้ยเหี้ย
อ้าวดีมันกระปู
โอ้ยยาเท่ากับปุ ใส่กระปาก
มึงคือจะเจอกูแน่ตอนมึงจ้าดวงงูน่ะ
<laughs> หลุดปบแปบเลยดีแต่เฮาไม่ถ่ายไว้นะ
มีแต่หันกล้องไป <laughs> จอดบักจูน
เดี๋ยว มันสิเข้มหัวใดเดี๋ยวมันกระจางหั่นน่ะอู้แต่ว่ามัน
ผมค่อยได้สามมาเบิ่งหอยด็อกเตอร์
แต่แต่อันนั้นมันยังอยู่อยู่นะ
มีตัวไส้ได้แน่
โอ้
เอาเพลงอีกแล้วพี่
โอ้ โอ้ห่างน่ะ
เฮ้ยไม่มีตัวใหญ่อยู่เว้ย
โอ้บ่ตุงบ่ตาบ่เหี้ยหยังเลย
<laughs> อู้ยยัง
โอ้โทษโทษโทษเหยียบตีด้วย
ใจเย็นบ้าตัวใหญ่ของตัวลายอยู่ได้ตัวไอ้เบิ่งน่ะ
ตัวเดียว
บ้าบ่แม่น ตัวหนึงนี่โอ้โคตรกึม ตัวหนึงนี่ ตัวที่สองนี่ หนึ่งสองสามนี่ สามตัวเอ้า
แยกตัวใหญ่ค่อย
แยกอีหยัง
เออแยกเลยถุงไปเอามาลายอยู่
ไปฮอดถึงตัวก็จะแยก
อืม
อืมเอา
ยันอายุท้ายปะ
ยังยังไม่มีเวลา
โอ้
ไม่มีเวลาเวลามีจำกัดหมดสี่ชั่วโมงอยู่ที่ว่าซีเอ็ดพี่สาว
หั่นน่ะไอ้สัสเอ้ย
เฮ้ยดกตื้อเท่ๆแต่ละมือไรมันดกตื้อ
พอแล้วบ่ครับพอแล้วก็ไปสิพาไปอีกนี่
ไปซื้อไปซื้อ
พี่เอ้ยย่างรอพี่
พวกเราเอาเงินขึ้นมาเนี่ยซื้อคนซื้อน้ำมากินดีกว่า
จะไปซื้อน้ำบ่
เออ
มันจังเลยจังสิมือเลยนี่นะ
หิวน้ำ
น้ำลงมือเข้ามาน้ำดิ น้ำน้ำให้นาเลย น้ำทุกที่มันกินได้มันแบ่งแยกเหรอ
ควายควายก็ยังกินเนาะ
มันอยู่ที่เฮาเลยสิกินอยู่
งูควายก็ยังกินไม่เจ้าก็กินรถ
ไม่รักกู
เฮ้ยมึงเห็นกูเป็นงูเป็นควายป่ะนี่
ได้ยอกเฉย
เอาไป
กูสิหุบหางมดแดงไผ่ใช่มึง
เรียกให้น้ำเป็นในเรื่องสูง
มีเด็ดกว่านี้
ใส่ ให้ฮอปจะเบิ่งนี่
หางมดแดงไฟเก่าอะ
เจ้าน่ะ ซีคิปเปอร์
คอปเปอร์ไอสัตว์
ไอ้ออฟป่าได้กับคิปโป้บัดนี้
โอ้ย ระดับออฟ
เปิด
ปาทีลูกเตอร์
เทเอฟ
เอาสีเหลือปลา
โอ้ยบอกควายเอ้ย คิดถึงกันเมื่อไหร่เธอก็โทรมาแล้วกัน <laughs>
ตื่นยังเลยตื่น
ในนี้เราเป็นเพื่อฮอป ว่ามาดูอีก
มันมักอยู่ได้นะนี่
เหมือนบอก
มักอยู่น้อยโต
แต่มันแห้งนะเพื่อน
เออ ก็มันมักอยู่น้อยโต
ไม่มีงูเนาะ
เออเพิ่งงูโคตรอยู่หูสามีดิ
อืม
ตัวโผโผ
<laughs> เอาเดี๋ยวตะกูเดียวกันได้
กูใส่เอียตาย
มาถึงงูวะ อ้าว
เอามาที่ตอด
<laughs> ได้
พ่อว่าเด้เขาเลยไปฆ่า
ได้ เล่นเวยยอมรับไอสัตว์ แม่งทรงปืนนะดูดิ
มีมีออฟแรงนะออฟ
ทรงขาวอีก
ใจเย็น
เห็นนี่แล้ว
อยู่อยู่อยู่ กินทุกการถุง ได้ ลูกพี่กูหน่อย อีกทุกการถุง ไม่เจอตัว
ได้ ตัวเขาขี้ตายเลยพี่
เฮ้ยมันตัวที่ต่างเอ็ดวอร์ดใหญ่มันนั่นได้ มันกึมอยู่บ่อ๊อฟ
ได้ บ่
ตัวแม่เลยค่ะ
บ่ตัวผู้
เอาอยู่บ่
ย่าอย่างนี้นายอู
เอาอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอพิสูจน์อีกรอบ
ย่าอย่างนี้นะ เอากินได้อยู่บ่
ลองมึง
กูกินไม่ได้แต่มึงกินได้
บ่าวมีแมนมึงได้
เดี๋ยวพอที่ถือตีน
แกงยาถือตีนวะ
มึงจะถือขี้ตมบ่ล่ะ
บ่
ไม่ถือเลยลบ
รู้จักได้มันเปิ้นนะ
ตัวกูจักเลยจังบ่เคยลบนะ
แม่นบ่ บ้า เฮงได้จักโต
เฮ้ย
เฮงได้จักโต
ร้านที่ขอเป็นตัวหนึ่ง
แม่นบ่
เฮ้ย เอานี่มันเนี่ย อ่ะ
แม่นบ่ คิงแล้วบอกออฟจับได้บ่สี่โมง
โอ้พี่
โอ้พี่อีกแล้ว บึก
เขาแล้วแห้งๆเลยนี่นะ
ทีมออฟเอง
อ่ะโอ้
มันต้องอยู่หรอวะ
ย พี่เห็นอยู่อ่ะพี่จะทดสอบตัวซื่อๆว่าตัวเห็นอยู่บ่
ได้
พี่ระบบปะ
สรุปผมผิดใช่ไหม
อ้าว เฮ้ยเลยว่ามีไผเก่งจะบอกว่าหาประกาศของควาน
มีมี
ขี้บักต้อมพัวเสียนมากับกูโอ้
เขียวกึบเลย
โหอ๊อฟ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 
อ๋อปอนคักอะไร
อ๊อฟอ๊อฟ
อยู่พี่
นะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูสภาพ
โอ้โห
สภาพนี้มันสิ
พี่ต้องให้เอา
อ๊อฟอ๊อฟ
มันค่อย
จากตัวหนึ่งไงล่ะพี่
จัดไป
อ๊อฟ
โอ้โหหลายปะนี่เร่งไงเลย
สองตัวนี่นะ พูละตัวเหรอเนาะ
จัด
<laughs>
ไอ้บิวสัญญาณเพื่อไว้ไหน
โอ้อ๊อฟตัวนี้นะพี่ขออ๊อฟพี่คอตัวเดียวนั่นทุ่งนั่นเจ็ดตัวตัวเอาไปเลย พี่คอตัวนี้ตัวเดียวพอ
ตัวอื่นไปเสริมหมดบักจูน
พี่พี่หายเอาตัวหนึ่งดีกว่า
ก็อยู่หันแล้ว
เออได้
มันน้อยพอถักกระป้อยมัน
มีเองเลย
ตัวหนึ่งเด้อตัวตัวตัวต่อไปที่มีป๊อตนะ
เรือเอาเรือเอา
น้อยพอกระป้อยเลย
โอ้ขณะมึงเลือกเอาขณะอยู่ในถุงนะมึงใช่เอาตัวเลย
เอามันมันบ่คือดอกมันจุ่มกันคือคือคือกระเทยนี่มันจุ่มกันอยู่แบบนี้นะ
อ้าวมันก็นั่นคือเนาะมันยังมีถือขูดเนาะ
ก็มันอยู่คนละถุงมันก็มีจุ่มกันเนาะ
คันเร่งตัวเดียวนะเร่งพี่เปลี่ยนได้ตัวเดียว
เออ
ต้องเร่งคู่หนึ่งคือ
อันนี้นะมันก็เอาเซอร์ไปเลยตัวหนึ่งนะ มันละเลมแต่เอา
ได้
เอาไว้ตัวหนึ่งแล้วมันก็ขออีกตัวหนึ่ง <laughs> ฉลาดเด้
เอ้ยพี่ได้ว่าพันพันตัวเรือหางคู่เลยไว้ให้พี่
โอ้ย
อยากได้มาหึง
อ๊อฟมาพี่ครับ
พยายามผสมให้มันเป็นทางโผล่มันก็ไม่เป็น
เป็นได้อยู่
ไม่เปลี่ยนนะค่อยซื้อไปแล้ว
เป็นวางโต
เขาเป็นคนโตนะจังว่าเป็นบางโตนะอย่าว่า เสของ
เดี๋ยวนะพี่
โอ้ยบิว
โอ้โห
<laughs> เป็นประจุด
เล่นมาเกิน เด้อเจ้าเด้อ
เสียวขืนบ่
ปั๊บ
ไอ้อู
อื่นมาอีเหรออื่นนะ
ไอ้อู
อื่นก็เป็นงานพี่
ไปเช้าผม
พอดีครับไปแก้ศูนย์หมื่นพอ เป็นตะหมี่อยู่ป่ะนี่
ล่างแม่โอ้โมดมีมีแต่น้ำเลิกป่านนี้นะ
มี
มีมึงจะดูถูก
เออ กูมาแล้วเมื่อวานนี้มือมือสามมือก่อนเออกูซ่อนแหละ
อันนี้นะ
ได้ปลาทูตัวหนึ่ง
ได้
ปลาเมสี่ตัวเลย
น้ำมันเย็นพอเลยเดี๋ยว
นี่กูว่านะมองนี่นะแล้วก็โละลงไปให้นี่นะมีแน่นอน
แม่งนอนเจอ
เพราะว่าถ้าปลามีมองนี่นะมั้งนะ
เก่งในเข้าวิน
โอ้ยบิวโตโคตรเป๊ะ
ประกาศบ่
ประกาศสีแบบหอยออฟแหละ
พวกพี่กูนะพี่กูนะเล่นเร็วเลย
เบิ่งแม่จิตา
เดี๋ยว
เบิ่งเบิ่ง
เฮ้ยเฟิร์นมันคืองามเถอะวะ
สองตัวไอ้บิวเอ้ย
เฟิร์นงามเถอะวะ
โอ้คักอะไรตัวนี้นะ
ดิตอนนี้ล่ะ
เออตกตกตก
ใจเย็นใจเย็นเอาเสื้อถุงมือมันนะแม่บิว
อ่ะให้น้ำเร็ว
มึงก็ให้ดิ
เร็ว
เดี๋ยวกูถือให้
ตกเลยเจ้าส้น
นี่จะได้แบบนี้
ใส่ใส่
ตัวหนึ่งนะ
ตัวนี้นะ
อืม
งามเลย
นี่นี่ขนาดมันขยับเลย
ตีนออฟตีน
ของไผ่วะ
ตัวนี้จะจางจาง
วอกบนนี้นะเน้น
กูน้ำมันบ่เป็นตาไว้บิว
มึงไปทอดมึงไปเสื้อน้ำทางผูบักจุน
พี่พี่พี่โจนมาพี่ซิเซอร์เฮอนี่มา สามเก้า
น้ำขี้ตบ
เอามาพี่นะซิเซอร์เฮอนี่ สีคนได้เลย
เป็นไร
นี่จุนนี่ลงมาซ่อนเอาอยู่นี่จุน
อ่ะแม่ความมัน ตอนนี้มีฮอตวอต
ถุงโหบะ
มันไม่น่าแกล้งมาเลยจุดเลย
ไปยัง
เอาไม่ถุงนะ เฮ้ยบิวมันสิไปแย่งค่อยโห
อันนี้สวีกูมันแยง
เออลงลง บนนี้นะคอยสิลงไป
ว่ามันโดดนะแป๊บเดียวนี่กูว่านะ
ลงไปใจบิว
กูว่าใจกูไอ้เพื่อกูยืนอยู่ทางถึงนี่มึงไว้ใจป่าป่ามกู อดิศักดิ์กันนะ
เนาะ นี่ออฟนี่
เดี๋ยวกูไปเบิ่งต้นทางให้เพื่อนเพื่อนมันมีงู
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน ไปพี่ทางเอาพุ่นก่อนกันแล้ว จะยังลอกมาล่าง
มึงน่าจะโตซับกูนะออมเนาะไปเซอร์มาเซอร์มันยังไง
ยังยังบ่แห้งแล้ว
นั่นบอก มึงบ่มึงย่างเนี่ย
สี
ลูกลงที่ทอดหัวเข่า
จางเนี่ย
มันก็เป็นอย่างนี้นะป่าที่ละถุงเห็นเนาะ โอ้ยเอาใส่โคตรมันก็กึ้มกูตัวเลยเอาจางๆไปเอาไทยนะ
ไอพี่เอาอย่างมันหน่อยพี่
โอ้มึงหาให้มันได้หลายตัวก่อนมึงจังมัดนะ
อ่ะถือซะ
อยากคุยแล้ว
ถือ อ้าวสิปัน
งามอยู่ด้วยตัวนี้
โอ้ตัวนี้เดี๋ยวใช่เลยออฟมันเบิ่งมันแยกกันนะ
เออถืออันนี้
เออ
เอาสิใส่สเต็ปฟุก
จากตัวเลยออฟนะสิบเอ็ด
อืมไอ้อู
ได้ได้เลยออฟนะคนจะฟุกน้องกูนะ
โอ้
บักจูนนะเบิ่งนะ
ออฟตัวเพิ่งของมันแหงนัก
หวาน
โอ้แสดงว่าเห็นบ่แม่ความพี่เหรอ
อืมแต่ว่าแม่ น้ำไหลมาคือนี่
ได้นี่นี่นะ
นี่เห็นเลย
อ่ะหาเนาะ
ดิประกาศทั้งหมดเลยนี่นะ เออประมาณทีม
เดี๋ยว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 เบิ่งดีๆเอาพี่
ขนาดประกาศตัวผู้น่ะทั้งหมด
ประกาศ
ประมัดบ่
ประกาศเอออันนี้ประมัดตาฟ้า
อันนี้เลยใช่
ประกัดทั้งหมดเลยนั่นนะ
อู้
เอาแข่งไปจุด
กูหิวน้ำดิ
จูจ้าตัวที่เอามืดหรือบ่
จะเสียก็เอาเลยพี่
ตัวผู้ได้นี่นะเฮ้ยพี่บ่เอาแล้ว
ตัวผู้วัดเลยนะ
จะเสียเอาบ่ไอ้หู
บ่บ่
มึงเลี้ยงจุ้มแล้วมึงคุณให้มันเป็นปลาลูกร้อยเลยมึงก็ได้
อันนี้น่าจะเป็นประมาณเนาะ
ประกัดประกัด
ผสมเอานี่ใส่ถุงเข้ามาเนี่ย
ไปเสียเอาเลย
ใช่ดูมันไม่บิวตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถือกล้อง
เฮ้ยคนเลือกแต่ตัวงามๆก็คือสิคัด
เออเดี๋ยวมึงไม่เอามึงเอาไปเพิ่มอันปลากูสแต็กก็ได้
โอ้โห มึงไปคัดอยู่เหอะหนูผู้
ก็เอาซะ แยกถุงค่อยเอาปลาสวยงามไปไว้แล้วเนี่ย
ถือถือถือ อย่าดอกเอาถุงเดียวกันรถ
เริ่มแล้ว
แล้วจะไปแยกเอาเลย
มันมีแม่นเผยดินเดียวเดียวเดียวนะ
แยกมาให้หน่อยดิ
แม่นพี่พี่เอาบ่ซะ
บ่บ่บ่ปล่อยมา
ตัวน้อยดิ
ปล่อยมา ไม่ใช่สเปคพี่แล้วตัวน้อยนะมันลายพูดแล้วเจ็ดตัวแล้ว
เมียวก็ไปทิ้งสลังเหินกูฮะ นะ
ยังต้องการตัวใหญ่เลยตัวนี้นะ
สิบ สิบเอ็ดตัวเฮ้ยโหดิพอ
ดึกจูนก็ได้หลายนะบนธรรมดา
ลายเลย
ไอ้อู
โอ้พี่
ไอ้อู
โอ้
เบิ่งมัน
ได้บ่ครับตัวนี้นะ
ส่วนมากปลากัดทั้งหมดที่มันซ้อนขึ้นมา
เพลงอยู่เลย
ดีละเจอที่มึงมาไกออฟมึงนี่
ถ้ากูเลี้ยงศัตรูสะโอ้ยมันเอา
โอ้
เอาเวิร์ด ทิม
โอ้ยบักห่านี่เอาไปหมดเลย
อ้าว
แล้วก็ซ่อนขึ้นมาคือเก่า
เอาไปยังนี่
ดู บักเอ้ยเบิ่งเบิ่งขนาดเบิ่งประกาศขนาด
โอ้ตัวนี้นะ
ประกัดทั้งหมดเฮ้ย
ขนาดมึงมันซ่อน
คัดเอาบักจูนบัดนี้นะมึงอะ
โอ้ซ้อนเอาหาวนี่นะนะคัดเอาเลย
โอ้ แม่งความมัน
เอาไอออฟโอ้ยตัวไม่งามแท้ โตสีเขียวความงามเอ็ดลุด
ถือถือถือเนี่ยเดี๋ยวซ้อน
สอนมือเลย
โอ้
ให้พี่ซ้อนนะ
เอาใหม่ โอ้โหไอ้บิว
ไม่ได้ บักจูสวัสดิ์ทีมเธอเดียว
โอ้มึงแวะมึงก็ถุงสองเนี่ยกับบักจุจานพี่จ้า
อืมอุตส่าห์เลือกปลางามๆมาไอ้บิวเอ็ดนะเขาเดียว
ขนาดอายุ
เฮ้ยกูเนี่ย
ไป ก็จะได้ตัวเก่า
ฮ่าใหญ่แต่เก่า
สีเขียวโอ้ย
โอ้ยตายตาย
แต่ว่าเนี่ยมัน
เข้าจะสุด
ยังเหงาเลยเอ้ยเจ๊เราไม่เคยไปซื้อปลาที่นี่
สลัดไปอีก
ซื้อลูกกูก็ได้
หืม
ปลาหมอ
กูก็มีประมวลนะ
บ่งามของเจ้านะ
บ่งามเฮียอย่างมึงเห็นแล้วบ่
บ่เฮ้ย เจ้าบ่ส่งมาให้เบิ่งเนาะ
มึงถามไอ้อูมึงโลดป่ากูนะไอ้อู
มาสวิง
พี่ถุงพี่ พี่ไง
เออไม่เหงาวะกัด
หมูวะ
โอ้หอยปักไม่ตัวยังไงน่ะบ่แม่นเนาะ
จูจ้านแม่งเอาเรื่องไอ้สัตว์
ให้ดิได้เหรอ
โอ้ครับ มอง
โอ้
มองเดียวต้องไปหามองอื่นจบ
จุ่มนี่จุ่มนี่นะกับบ่อนั่นน่ะเนาะ
ตัวนี้ก็เขียวเลยจุน
กับ
ดีแต่พี่พาหมามองนี้เนาะดีแต่พี่ไปนองสีไม่เสียเวลา
พอดีจูนนะ
เบบี้
เอาหมู
นะไอออมอีกตัวหนึ่ง
ก็มันต้องอยู่ละแวกนี้แหละมันบ่ไปไส
โอ้ปล่อยปล่อย
ปล่อยบ่
เบิ้งมันนะไม่ต้องซ่อนแหละมันนะคุบเอา
ฮันเด
ใส่มือเอาอีน้ำวะ
ฮันเด บักเมื่อกี้นะเฮ้ยเหยื่อก็บักเมื่อกี้นี่
เฮ้ย โตโคตรใหญ่เลยปากกัด
มาพี่มาพี่
ปลากัดหรือปลานั้น
ประกาศประกาศ
ใช่ใช่เบิ้งนะ โอ้จุดท่านแมงความตัว
นี่นี่
ว่าว่า
แมงความตัว
อูป่าตัวนี้ก็เหยื่อนี่
ตกปอง
แมงความตัว
ตัวนี้ก็เหยื่อคือกันตัวนี้
เฮ้ยบิวเผาเก็บมันสิดูด นี่นี่ เอาดิ
บอดบ่
เออนี่แหละเดี๋ยวค่อยหา
ว่าแม่นจับปลาทิม
เอาอีกแล้วบ่
ปลาหมูตัวนี้อีกแล้ว
ซ้อนวังเก่าบ่เดี๋ยวนี้ก็ได้ตัวเก่าหั้นแหล้ว
ได้ขนาด
บ้าตัวไม่
สุกูไปได้ทีมจะตัวได้
เอาเบิดแล้วไปคัดไซแล้วก็ไปบิวสแต็ก
อืม
ปลายังไปอยู่
ปรัดปรัดกูแดก
ลูกมันก็ที่
ปไม่บ่ เอาตัวนี้ก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งสะบัดอย่าพึ่งสะบัด
อู้อย่างเยอะ
ตรงนี้เนี่ย
บรรยากาศ
อ่างค่อยบันนี้มาเต็ม
โอ้โห
เรียกลายมานะพูดเลยนี่นะ
อัพ
พวกเรียกประกันตัวงานได้หลายมันบอก
มันมีหยังห้องซื้อดอก
เฮ้ยปักวิวครับ
ฮะ
อันนี้เราเอาไปใส่ป่าเลยอยู่บ่
ไม่ได้พี่น้ำมันสิเน่า
โอ้
ใบฝืนอันนี้นะ
มัน เออมันมันขึ้นอยู่ข้างๆไงถ้ามันขึ้นอยู่อันถ้ามันขึ้นแบบลอยน้ำอยู่อาศัยใด
เราอ่ะ
อืม
ต้องถามนักวิทย์
เออไผ่มีพักหนามเนอะกูจะได้พักหนามเนอะวะเดี๋ยวนี้
อย่าวะอีนะเขาเห็นอยู่
พักน้ำ
ถ้ากูมันทำมีตุ๊กกุ๊กง่ายๆกูบ่มัก
อืมพวกมึงเยอะหนึ่ง
เอายอดมันเนาะเอาแบบกกพากระเกิด
เดี๋ยวหนูดิโอ้ เรียกกัน
เออหากูหาเกิดนะ
นี่จุนทางเขานี่นะทางเขานี่นะ
เอาละเอาละเอาละ
โอ้ อ๋อออฟมึงรอดระวังหรือเปล่านี่นะ
โอ้พี่น้อยแต่
มึงว่ากู
นั่นอยู่เลย
เข้มน้อยๆแต่เข้ม
อ๋อปล่อยปล่อยปล่อยเสื้อพี่นี่ เบื้องห่างมันเฮ้ยมันคือลิแหลมนั่นวะ
คุณนอนไม่ได้บ่
ได้แล้วเพื่อนในเฮีย
มันคุณนะมันคุณอยู่ปล่อยปล่อยปล่อย
บ่โพพี่
เอาแล้วนะ เธอก็เอาเยอะเลย
อืมไม่ต้องหลาย
คุณนะมันได้แต่แบบกูจะมันศูนย์พันเดี๋ยวนี้นะเมื่อมันจุดจ้านเอานั่นนะ
<laughs> แม่งซ่อนมาได้เธออยากกระซ่อนลูกเดี๋ยวนี้นะ
มึงปีโคตรเสืออยู่พอกูว่ามันจะตัวเลยนี่
โอ้โหด็อกเตอร์ มาพากูวะ
มันนี่เขากินน้ำตาลสดห้าโคตรไอ้ฮอบเดี๋ยวเข้าไปเถอะ
อาโคตร
กินบ่นั่นน่ะ กินหรืออาบ ประทานโทษ
<laughs> เหลือเจอขนาด
มึงยืดวะบริยืดเนาะเก่า
โอ้สำเกา จับบ่ายมัน
มีอะไรเลย
ไปก่อน
วันนี้ก็มันดับพอแล้ว
กันน้ำลอยกันน้ำลอยอันนี้ไอ้บิว
มีการมีการ
ว่าว่าสิไปจุ่มลงน้ำ
เครื่องเก่าแล้วกันอยู่เครื่องนี้มีการ
ว่าสิไป
เอออีหี
จุ่มลงน้ำ
จะเต็กสะบัดมาซื้อหมู
กูมีเห็นหมาโอ้มีเห็น
<laughs>
เอาตัวเราก็ตาย อย่าทิ้มอย่าทิ้ม
เนี่ยยี่เห็บกว่าลูกพี่
อย่าทิ้มเพื่อนอย่าทิ้ม เพื่อนขอ
ทิ้งเอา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 วิวเดี๋ยวมันแพร่พันธุ์นะครับ
กองที่สาบสูญ
เดี๋ยวเรากันจะได้ไปเอกการแล้วกัน
เอ้ยยายอดประมัดบ่
ปาดคอประกัน
มึงเบิ้งสูงสองมึงจูจานที่เจ็บนี่แหละ
อย่างเยอะเลยมีแต่ตัวสีน้ำเงิน เขาค่อยคัดเอาตัวตัวสีน้ำเงิน
กูขี่กูคัดเอาผู้เดียวจะเพิด
บ่แม่น ตา ตาตัวระบอดสีเอาเบิ้งวิว
มันจะออกเป็นสีน้ำเงินฟ้าๆอะไร
ได้แล้วป่ะ
เออมันเอาไปเกี่ยวไฟฟ้าเนาะมันถือแดดบ่
ทักแล้วฮะถือที่สองเสด็จก็งามเลย
ใหญ่อยู่เลย
อ๋อกูจะเป้งตัวนี้นะโอ้
แฮม
เฮ้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เฮ้ยตัวใหญ่ของบักจุนจ้านตัวนี้นะ มันแม่นเป็นป่าที่ออฟตามหาบ่วะ
เออก็อย่าสลิดมากว่า
ครับคือไปเบิ่งว่ะ
นี่ตัวนี้ไหนโอ้
เอากูเห็นมันโดดลงอ่ะ
เออตัวนี้ ทางผูอยู่เนาะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อิ๋ว
ทางธรรมดา
เฮ้ย ของไผ่ของจุนจ้านหรือของออฟ
ของยุนของครับของครับ
ใส่ของเขาก็ได้
ใส่ของเขาก็ได้อี
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้นะ
ของออฟเลยนี่
ของออฟเหรอ เจ็บแหละถุงนี้ของออฟเนี่ย
ไปไปมึงอย่าแวะมา
พูดเลย
บอกกัด
กาดบักตอม
บักโคโรนา
บอกคุณนะอายุมาอะไร ไอ้พี่ถือนี่พี่พี่ครับผมให้
สตูปลาเข่งเนาะเอ้ยสตูปลาหมอบาลวีเนาะ
มึงก็แต่โขงเนาะ
ปลาหมอบาลวีไม่ได้ตัวเยอะได้
ถุงนี้
ช่วยบอกให้เด้อน้องนี่นะ ชูรู้เลยสู้กัน
ก็ก็
ลายทุงกันนะจุดจานนะ
ไม่ได้หา
ก็ก็เคยมาเลยเนี่ยพี่
ได้เกือบร้อยกูก็หาก็เคยมาออฟ
ซื้อกูก็หู้อยู่
เบิ้งกับถุงแรกกันนะ
ส่วนมาก
ค่อยนะก็เตะหมอหนึ่งก็เตะเอ็มยาพาไป
ส่วนมากพี่ไป
ไม่นะไอ้หูเบิ้งป่าจุดจานผู้เดียวนะ
น้อง
กูก็ว่าอยู่
โคตรเยอะ
มันเททีมบอลได้นี่นะ
ก็เททิมอยู่ครึ่งหนึ่ง
อืมเททีมต้องหลายเททีมมาสแตะบ่
มันหลายเลย
เฮ้ยกูกว่า
โคตรเยอะ
ใครสีเร่งวันไหว
กู
กูจะไปเฮ้อป่า
ประดัดกูกินเลยประกาศนะ
เบี้ยเบี้ยมึงกินหรือเปล่าพี่
ว้าว
บอเบกูไม่ได้ไปแลบ
เอามึงให้กูมากับบักต้อมนะน้องนี่กูเอาสวิงมาเด้อถ้ากูบ่ได้จะโต คิดเอาเท่านั้นเลย
อ๋อมากับมื้อนี้มากับเฮียออฟเด
อุ้ยน้ำห้อนแล้ว
ไปสู้ไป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 
น้องมันสิดับหนา
พอแล้วพอแล้วมันลายพูดแล้ว
คนเนาะ
เห็นนะพี่
โอ้ขี้แกบทั้งเบิดมัน
ใจเย็น
อ๋อพูพูพูอ๊อฟ
ได้มา
ฮะ
พูพู
เกิดไว้เดี๋ยว
มันเป็นมันเป็นเราอะไรได้นี่นะเอาสิไปฮู้บ่เขาไม่ได้ถือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเกิดไว้เดี๋ยว
เอาแล้วแม่ดิว
เจ้า
อ่ะบิวซิม หรือมึงจะซิมเอง
ตัวซีโร่อีกตัว
สินะเพื่อน
เราเขามักไว้เฮ้ยให้เจ้าเหยียบเลย
ตาย
ซิมได้ไหมจ๊ะ
เออ ขึ้นมากระหู้ถึงรถแล้ว
มีที่อะไรเลย
นั่นน่ะแม่นอยู่บ่ ซิมมึงสักว่ากันเมาเลยสิเซอร์ดิไหม
บางเรากินหอม กินแรงๆรสหวานก็มีได้
เฮ้ ย ต้องเฮ้ยออฟสิบนะ
ไม่ใช่ได้บาลานติก้าบ่
ไอ้เอาเอาละตุดตัดใจได้เลยโถ
เออ
แม่นบ่พี่มันซิบกว่าเลยได้
เพราะอะไรเอาไป
เอามากลับมาพี่ว่าหลายลี
กูว่าโคตรนี่มันสิหาวิวันนี้ไหวขนาดนี้
เฮ้ยเขินค่อยตั้งหลาย
ทำไมไอ้บอกว่าจะสักสาว
โห
บัวอันไม่อยากเอาไม่เอาจนเชื่อหมู
เป็นไง
เก็บขายนะ มันหลายโหด ได้เวลาแห่งความสุขแล้ว
อุ้ยหิวข้าวแล้วบัด
อยู่น้ำเลยนี่นะ
เพราะว่า
แล้วอิ่มเลยเด้อกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ต้องอุประกาศแล้ว
อูผักกาด
อืม
โอ้มกเลย
หาไปอู้เลย
เดี๋ยวถือเกลือมาใหม่อยู่
บอกเขาไม่ได้ถืออยู่พุ่นละ
อยู่อย่าเพิ่งรอดอย่าเพิ่งรอดออฟไปซ่อนก่อนนี่นะ
เขามีอยู่ถือ
เออเพื่อนนี่เนาะ
นี่ไอ้มาซ่อนอยู่มันนั่นกันเลย
เอาไหม
ใครจะหัวมีนะต้องเอาโทรศัพท์เอวิวหานะ
ขอบใจครับ
มันถังน้ำเลยพี่
เอ๊ะมึงนี่แหละพี่มาซ่อนกับบักต้อมนะ
เบิ่งเบิ่ง
สวิงนะ กันได้สองตัวคนละตัวก็ได้
<laughs> ตะลิงจนมุน
ลงมาทางใต้รถ ไปซ่อนควายเอาเลยเลย
มีอยู่แล้วพี่เอ้ย
โอ้โหเหี้ย
นี่ฮะเลย
เพื่อนเพื่อนอย่าทิมเลยเพื่อน
ฮึจุดจ้า
จัดขอร้องโอ้มึงซ่อนอันนี้มันไม่ท่าไปเห็นเนาะ
โอ้ลงมันพูเออ
เพื่อนอย่าทิมเลยเพื่อน
อ่า
เออลงเลยล้างกระตุกเจ้าพ่อมา
ป้าตัว
เออนั่นแหละ
เอาล่ะ
นั่นแหละ
อ๋อบักจูนมึงฮุบเอามาให้หมดเลย
ได้
ยังเง่งยังเง่งสวิง
ตัวนี้นะ
คอด้วยท่าน
เฮ้ยเฮ้ยตัวสีนี่นะ
เออมันมีโปรซีแล้วมัน
มึงเอาเถอะบิว
ง่ายว่ะ
สวีกูมาเนาะ
เอานะแม่ตัวใหญ่นะ
เอาเบิดเหรอ
ไอ้บิวจะทาไปให้ดูดิ
เอาเบิดเหรอ
เพราะมันเป็นสีบ่ค่อยเป๊กไปไหนวะพี่
เออมันจะไม่เยอะไง โอ้แมงหลายชิบหายเลย
อู้ประมาณประมาณมาได้จ้างโจมาหาตั้งเงิน เราไว้ดิ
หัวมาน
โอ้ยโอ้จะบักฮอบได้นะเออบักจูนมึงก็สะบัดทิมตัวทีบักฮานี่
ฮะไอ้อูจะเอาข้าวแท้เดี๋ยวนี้
โยออฟมันขาดพี่บ่ได้ได้ออฟนะ
แม่นบ่พี่
เออ
ต้องแนวนั้นแน่นอนเฮา
บักหาจูนแมงพร้าวชิบหายเลยสัตว์
เข้าวินเข้าวิน
เฮ้ยแล้วอีตัวนึงเดี๋ยวหัวหน้า
เป็นได้กูบอกแล้ว กูผิดหวัง
รุ่นนี้ไม่ได้เก่งเจอทิมโป้ลงรถมันเอาเนาะ
จะ จะได้ยินขับมันว่าก่อนมันลงอยู่วะมันสมีป่ะพี่
แอนว่าซ้อนไปอู้ได้กินแล้วป่านนี้
ปามัด
ทำเยอะนะ
มึงจะดีดมันทิ่มดิ ชีวิตภัยภัยกระเพงแล้ว
ชูจะกัดกันไหม
อยู่มันขึ้นขึ้นขึ้นคิดว่าเอาประกาศไปคือป่า
จากนับจะมาเทศ
อบอบมันเอากันแล้วอบมันเอากันแล้วอบ
โอ้โหตัวนี้นะ
โอ้โห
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 โอ้
เสือ
โอ้
กึม
มีเห็นนี่
โอ้ น่ะโอ้
มือบัง
โน่
โอ้จูน
โอ้
อ๋อปมบ่
โอ้ห่างไปโผล่ได้นี่น่ะ
เฮ้ยปงปง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไปสักคนเอาไปสักคน
เอาเอาลงน้ำมึงเอาลงน้ำมึง
เอาขึ้นมาเบิ่ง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 สิ
อ่าตัว
เฮ้ยมันโดดได้
สี่ได้
ห่างไปโผล่ได้นี่นะโอ้ จูนจ้าเอาใส่ถุงเลยครับ
ปมนะว่านี่นะปมธรรมดานี่นะ
ธรรมดาทั้งหมด
ธรรมดา ดู อืม
อ๋อเจะเอวจะเบิ่งมัน
เอาเบิ่งหาง
มันลงไปแล้วแตกต่างรถ
เออ
ตัวใหญ่กว่าหมู
โอ้ลูซอดเฮ้ย
แมนบอ
เออ
สอดมอบ่
จัก
เอ้า
เอา
เล็กที่เบิ่งห่าง
เจ้าก็ฮอดเป็นลูกซอสอ่ะ
หากกูหากกูว่าเป็นลูกศรมาสก่อนไอ้อูบอก
อ๋อออฟหางมันแหลมนี่ตัวนี้ ตัวที่จุจานซ้อนได้นี่โอ้
หือไอ้เอาก็พยายามอย่างสูงแล้วจังหวะนี้นะ
โอ้มันบ่เป็นหางแหลม
ซ้อนขึ้นมาเป็นงูเนาะออฟทีมสวิงกูแลนอะไรก็
บ่าจูน
จะ
มึง
ป้า
บอกอีหยังบัดนี้
กูว่าเขาแม่งบ่
เฮ้ยบิวตัวเบื้องหางมันมันหักกับแพร่เกินหางหมูวะปลายหางมันให้บอกสีมันเป็นสีดำนะ
อืม
ไอ้บิวอะต่อมัดเจ้านะ
ทำไมเพื่อประมาณนะ
โอ้เกือบตกแตก
ดูเดี๋ยวเฮง
มึงที่เอาประกาศทั้งหมดไปให้ปลาห้าเล็ดนั่นมึง
<laughs> ไปหาปลาแหลด
กูเลี้ยงศัตรูบอกออฟ
อันนี้ติด
เอา
เออ
มันมี
จะเล่งแบะเบะเจ้าโอ้บ่แม่นเนาะ
คันเลี้ยงสบอก็เลี้ยงได้มีบ่ออยู่มีมีบ่อเลี้ยงอยู่
โอ้ โอ้ บ่มีบ่มีน้องนี่แหละ
อึด
อีกะลีอึดลี
อึดกระ
อ๋อ
โอ้ยแล้ว
ของเจ้า
โอ้
โคตรไง
กูจะตีมันจมน้ำเลยเนาะ
โอ้
เด้เยอะสิสิ
คือแล้วพี่
เป็นไง
นะ
ฮัลโหลออฟเอาระบาดเดียว
อะ
คุณเลย
ได้
อ่ะสองตัว
ว้าตะกี้น้ำใสๆ
ป่ะบาย
มือมือมืออันนี้มือ
ไปเอาไป
เดินทางกลับ
เอาละเอาละ
เดินทางกลับด้วยอันภาพเลยแล้วบัดนี้ไปมือมือมือมันเอานะ
มันมีจะโผล่อยู่บนนี้
ซื้อน้ำกูมาล้างหายนะเพื่อน
ไป
โอ้ลงมาแล้ว
ไป ดีละเอา
มันมีบ่อล้างเหินพูดเรียกไปบ่อล้างเหิน กุ้งมากินป่าเลยค่ะ ป่ากูตายมันบ่อได้ไงมันกุ้งกันน่ะ
ว่า อยู่อ่ะล้างเหินกูนะมีโอ่งสองอันแล้วอ่ะ กูเอาประกันลงไปเนาะ ลูกยุงกูตายมันเลย
ปากกัด ตกกูเห็นลงเขาพี่สมมาดูดก้นกูเขาก็ว่ากูขี้แตก
ไอ้พวกไปนอนเลย โอ้กูขี้ไปอีโร่ด้วยว่ากู
มึงได้หลายมันมึงที่ตายมึงโหลดลงนะว่า
เกือบครึ่งชั่วโมงเลย
ไปนั่งคัดกันหน้าประเทศกันดีแค่นั้น
เกือบจะยัง
ไปไปเอาเครื่องไปก่อน
นั่งท่ายเพลงแล้ว
กูได้ยังเยอะเลย
ปิดคลิปปิดคลิป
พักเบรกโฆษณาดรบิวไปขายยาบ้าก่อน
พักเบรกโฆษณาฮะพี่น้อง
อ้าวเวรมันถุงยางนี่แล้วผม
ฮะ
หาถุงยางแท้ไปเนี่ยดู
ถุงกับยาง
ว่าพร้อมกัน
ว่าเว้นวรรคแน่
เปิดแห้งถุงยาง
อ้าวตะกี้มันนี่มีน้ำเนาะ
ยางมันเนาะ
ปลาไต
ไปส่วนใครนะ เอาว่าที่มาเอง
อ่ะ ว้าวปิดคลิปเลย
เจอกันคลิปหน้าอีดอก